คนไหนแบบว่าถ้าตกงานอะไรอย่างเงี้ยคือมันเอาไปทำขายได้หนึ่งหน้าโรงเรียนได้
ครับ
พอเด็กพอเด็กเลิกเรียนอย่างเงี้ยถ้วยละสิบบาทน่ะคือสูตรนี้นะคะจะเป็นวุ้นมะพร้าววุ้นลำไยคือทุกอย่างอ่ะก็คือสูตรเดียวหมดเลยขนุนได้หมดเลยก็คือเหมือนกันทุกอย่างคือเราเปลี่ยนจากลำไยอ่ะไปเป็นมะพร้าวก็ได้เราเปลี่ยนจากลำไยไปเป็นขนุนก็ได้
นั่งดิ เออ
อ่า
แต่สูตรมันจะตัวเดียวกันหมดเลยทุกอย่าง
ลิ้นจี่ก็สูตรนี้นะลิ้นจี่อ่ะ
คือทุกอย่างสูตรเดียวหมดเลยค่ะ
สูตรเดียวกัน
เจอกันหมดเลยสามารถเก็บได้กี่วันนะครับ
ความเย็นให้ถึงนะคะลูกค้ามันจะอยู่ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะ
หนึ่งอาทิตย์เลย
อืม เฮ้ยอร่อยจริงลำไย
อ่านี่นี่
หวานหอม
อ่า
กรอบไหม หม้อเบอร์สามหก
อ่า
น้ำเกือบเต็มหม้อ
น้ำประมาณสิบสองลิตรค่ะ
อ่าแล้วก็
สิบสองลิตร
อันนี้คือสูตรอะไรนะฮะ
วุ้นลำไย
วุ้นลำไยค่ะ
วุ้นลำไย
ใช่ค่ะ
ใส่ใบเตยกี่ใบ
ใส่ใบเตยประมาณ สามสี่ใบก็ได้ค่ะใส่ใบเตยก่อนนะคะ
สามใบ
มา
ใส่ใบเตยไปนั้นเราทำกันร้อย
จ้ะ อ่าได้ร้อยหนึ่งค่ะ
ร้อยแก้วได้พันหนึ่ง
ได้ร้อยแก้วเบอร์สามหก
ลงทุนแค่ กี่บาทวันนั้น
ห้า ประมาณห้าร้อย
ประมาณห้าร้อยรวมแก้วแล้ว
สี่ร้อยห้าสิบห้ารวมแก้ว
สี่ร้อยห้าสิบห้าบาทต้นทุนอันเนี้ยขายได้พันหนึ่ง
แล้วก็ผงวุ้น
ครับ
นะโทษนะ
มา
ผงวุ้นนะคะห้าสิบกรัมนางเงือกตานางเงือกเพราะว่าถ้าอย่างอื่นอ่ะมันจะคาว
ครับ
คือนางเงือกคือจะแพงแต่มันดี เพราะมันไม่คาว
แพงมันกี่บาทอ่ะ
ไม่คาว
สี่สิบอ่าอันนี้มันเจ็ดสิบบาท แต่ถ้าอย่างอื่นอ่ะประมาณหกสิบบาทแต่อันนี้เจ็ดสิบ
โอ้ย เอาอันนี้ไปเถอะ
อันนี้มันจะดีกว่าเพราะมันไม่คาว
อันนี้มันกี่กรัมครับประมาณ
ห้าห้าห้าสิบกรัมค่ะ
ห้าสิบกรัม
อืมห้าสิบกรัม
แล้วก็ลงไปกับน้ำเปล่านะคะ
น้ำเปล่าอะไรบอกเขาด้วย
น้ำเปล่ากี่กรัม
น้ำเปล่า กี่กรัมล่ะ
ประมาณครึ่งลิตร
ประมาณใช่ใช่ค่ะ
ครึ่งลิตร
อืม
เอาน้ำน้ำธรรมดานะน้ำจากก๊อกอ่ะ เดี๋ยวก็ถามอีกน้ำร้อนน้ำเย็น
จ้านี่น้ำเย็นนะคะน้ำร้อนใส่ไม่ได้
น้ำเย็น
ถ้าถ้าเราใส่น้ำร้อนวุ้นมันจะไปกองมันจะมันจะเหนียวน้ำธรรมดาเนี่ย
น้ำธรรมดา
น้ำธรรมดา
เนี่ย
น้ำไม่ร้อนไม่เย็นดิน้ำธรรมดา
น้ำธรรมดา นี่นะคะให้ผงวุ้นมันละลายจาก นี่ ผงวุ้นให้มันแตกออกจากกันก่อนค่ะไม่งั้นถ้าพี่ตุ๊กดูตรงเนี้ยอันนี้คือถ้าผงวุ้นไม่ละลายมันจะเกาะตรงทัพพีเราเลย
อ่า อ๋อดูง่ายๆ
เนี่ยมันดูง่ายค่ะเดี๋ยวถ้ามันละลายหมดมันจะไม่เกาะ
อืมครับ
ใส่ลำไยไปก่อนนะคะ
ใส่ลำไยก่อน
ถ้าเป็นวุ้นลำไยเราต้องใส่ก่อน เนี่ยลำไยครึ่งกิโล
สามแยกครึ่งกิโล
ครึ่งกิโลใส่ไปเลย
ครึ่งกิโลได้ร้อยถ้วย
อืม
ใส่ไปเลยอ่า
นี่
ครึ่งกิโลได้ร้อยถ้วย
ใครสนใจก็
จ้ะ
มาซื้อร้านพี่ญาได้นะครับ
ได้ได้
ครับ
อย่าไปซื้อในในเพจนะเดี๋ยวโดนโกง
อ่า ครับผมอันนี้โลละเท่าไหร่ตอนนี้ครับ
โลสามร้อยห้าสิบเหมือนเดิม
ตลอดกาลจ้ะ
ไม่มีแถม
ไม่มีแถม
ไม่มีลด
ไม่มีลดไม่มีแถมราคาเดิม
แจกซองก็ไม่แจกนะไม่มีนะ
ได้ ถ้าแจกกันโดนโกงหมดอ่ะ
ครับ ถ้าแจกนี่เป็นมิจฉาชีพเลยนะ
จ้า แล้วก็คนนะพี่ตุ๊กคนไปเรื่อยๆคนในเม็ดลำไยมันแบบ อืม แต่ที่จริงอ่ะบางบาง เขาจะเอาผงวุ้นใส่ไปเลยแต่หนูไม่ใส่เพราะว่าหนูกลัวผงวุ้นอ่ะมันจะไปเกาะตรงตูดหม้อ
อ่า
เพราะว่าบางทีเราลืมคนไงผงวุ้นมันจะไปเกาะตรงตูดหม้อ
ครับ
แต่ถ้าเราใส่อย่างเงี้ยพอน้ำเดือดเราเทปุ๊บอ่ะผงวุ้นมันจะละลายเลย
อันนี้คือเราต้มไม่สุดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะพอมันเดือดปุ๊บอ่ะเราค่อยเทผงวุ้นลงไป
อ่าแล้วทำไมถึงอยากมาแจกสูตรล่ะครับ
อ๋ออยากให้แบบว่าคนไหนแบบว่าถ้าตกงานอะไรอย่างเงี้ยคือมันเอาไปทำขายได้หนึ่งหน้าโรงเรียนได้
ครับ
พอเด็กพอเด็กเลิกเรียนอย่างเงี้ยถ้วยละสิบบาทน่ะ หรือว่ามันจะมันจะโอเคกว่าที่ไปทำอย่างอื่น
ครับ
ถ้าทำอย่างอื่นมันจะยุ่งยากไง อันนี้ทำคือคือสูตรนี้นะคะจะเป็นวุ้นมะพร้าววุ้นลำไยคือทุกอย่างอ่ะก็คือสูตรเดียวหมดเลยขนุนได้หมดเลยก็คือเหมือนกันทุกอย่างเลยแต่แค่เราเราเปลี่ยน
จีวุ้นลิ้นจี่
คือเราเปลี่ยนจากใช่
วุ้นลิ้นจี่ลิ้นจี่อยู่ในโรงงานเดี๋ยวทำให้ดู
เนี่ย ถ้าคือเราเปลี่ยนจากลำไยอ่ะไปเป็นมะพร้าวก็ได้เราเปลี่ยนจากลำไยไปเป็นขนุนก็ได้
อ่า
แต่สูตรมันจะตัวเดียวกันหมดเลยทุกอย่าง
ลิ้นจี่ก็สูตรนี้นะลิ้นจี่อ่ะ
คือทุกอย่างสูตรเดียวหมดเลยค่ะ
สูตรเดียวกัน
สูตรเดียวกันหมดเลย
เฮ้ยเอาลิ้นจี่ไหมมีอยู่ในโกดังเอามาให้เอาไหม
ใช่ค่ะ
ลิ้นจี่ มี
อุ้ยทำได้ทุกอย่างค่ะ เนี่ยเดี๋ยว ใกล้แล้วนะ หอมแล้วเริ่มหอมแล้ว ลำไยเริ่มหอมแล้ว
ใส่วุ้นใส่วุ้น
เดี๋ยวนะให้มันเดือด
ให้มันเดือดมันจะได้ละลายเร็วไง
ใช่
วิธีการทำวุ้นนี่ไม่มีการใส่เกลือไม่มีการใส่เลยเลย
มันหนูจะบอกว่ามันมีลูกค้าคอมเมนต์มาเหมือนกันแหละว่าทำไมไม่ใส่เกลือ
อ่า
ถ้าเรากะไม่ถูกวุ้นมันจะเค็ม
โอ้
มันเหมือนว่ามันจะเสียรสชาติไปเลยทางที่ดีอ่ะ เราไม่ต้องใส่ดีกว่าแต่ถ้าคนไหนชอบแบบว่าเอาเกลือตัดก็คือถ้าทำกินเองอะได้ แต่บางทีเราใส่เกลือไปบางทีมันจะเค็มวุ้นมันต้องออกหวาน บางทีมันลืมมันออกเค็มนิดๆอะไรอย่างเงี้ย
ห้ามใส่เกลือเลยนะไม่ไม่ไม่ work ไม่ work
มันไม่ work หนูว่านะมันไม่ work
ครับผม
เคยทำแล้วบางทีมันเผลอเยอะไปหน่อยมันก็ออกเค็ม
อย่าใส่ดีกว่า
อย่าใส่ดีกว่าถ้า
หลีกเลี่ยงการใส่
ใช่ค่ะ เดี๋ยวมันพองตัวเม็ดลำไยมันจะดันตัวมันขึ้นมาเองจ้ะ
อ๋อแสดงว่าได้แล้ว
อยู่ข้างบนเลย ใช่ค่ะ
ดูง่ายๆเนาะ
ดูง่ายมากค่ะ
สังเกตง่ายๆไม่ต้องไปแบบ
เนี่ยเม็ดลำไยมันเริ่มดันตัวเองขึ้นมาแล้ว
ครับ
เมื่อก่อนน่ะหนูจะอยู่ตลาดดินแดงก็อยู่ใกล้ๆกับพี่ยาแหละก็คือ
อ้าวเหรอฮะ
ก็ขายแบบน้ำอ้อยน้ำเปล่าคือทุกอย่างอ่ะแล้วก็มีวุ้นมะพร้าวน้ำปั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่วุ้นอ่ะวุ้นมันจะมีวุ้นมะพร้าว มีวุ้นมะพร้าว
ใช่ใช่ที่เป็นที่ที่เป็นทำขายก่อนหน้านี้
ใช่ค่ะวุ้นมะพร้าววุ้นขนุนอะไรประมาณนี้แล้วก็วุ้นใบเตยมะพร้าวอ่อนค่ะ
มะพร้าวใช่ไหม ครับ
แล้วก็จะขายพวกน้ำมะพร้าวน้ำมะพร้าวปั่นแล้วก็ผลไม้เพื่อสุขภาพคือทุกอย่างอ่ะ
ครับ
ผ่านมาหมดแล้ว อ่ะ น้ำเดือดแล้วนะคะจะเอาเอาวุ้นลงแล้วค่ะจะเอาผงวุ้นลงไปแล้ว แต่บางคนก็จะใส่ไปก่อนเลยแต่หนูไม่ใส่เพราะว่าหนูกลัวมันติดตูดหม้อ หนูต้องใส่ตอนน้ำมันเดือดเนี่ยใส่ลงไปเลย ใส่ลงไป แล้วก็
ถ้าเราใส่ก่อนมันจะติดก้นหม้อ
มันจะติดก้นหม้อเพราะเราบางทีเราไม่ได้คนตลอด
ครับ
เนี่ยถ้าเราใส่อย่างเงี้ยเนี่ยอันนี้คือยังไม่ละลายนะเดี๋ยวถ้ามันละลายเดี๋ยวหนูให้ดูอีกทีนึงแล้วก็พอเราเทผงวุ้นลงไปเราคนเรื่อยๆเลยนะคะเราอย่าพักมือถ้าพักไม่ได้เลยผงวุ้นจะไปเกาะอยู่ตรงตูดหม้อมันเลย แล้วก็จะไม่เป็นวุ้นจะเป็นน้ำหลงเหลงเลย
อย่าหยุดคน
อย่าหยุดคนจ้ะ คนเรื่อยๆแล้วก็เบาแก๊สหน่อยหนึ่งนะคะ อ่า เสร็จ เดี๋ยวถ้าผงวุ้นมันละลายแล้วค่อยใส่น้ำตาลนะคะแต่ถ้าเราจะใส่น้ำตาลลงไปก่อนไม่ได้
ครับ
น้ำตาลมันจะไปผูกมัดผงวุ้นอะ
ครับผม อันนี้ใบเตยเราใส่กี่ใบครับ
อ่าสามใบค่ะ
ใบเตยครับ
สามใบสี่ใบแล้วแต่ค่ะ ต้องคนอย่าพักมือนะพักมือไม่ได้เลยช่วงเนี้ย สำคัญตรงนี้แหละถ้าพักมือปุ๊บเรียบร้อยเลย
เรียบร้อยเลย
ผงวุ้นไหม้ด้วย จ้ะ เดี๋ยวถ้ามันได้เดี๋ยวน้ำผงวุ้นมันจะใสเอง ถ้ามีฟองเยอะก็ตักออกได้นะคะ
เอาตักฟองได้
ใช่ตักฟองทิ้งไปเลย
ฟองไม่เอา
ฟองไม่เอา เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเวลาเรากรอกใส่ถ้วยมันจะไม่สวยมันไม่มีอะไรหรอกแต่มันจะไม่สวยแค่นั้นแหละ
อันนี้เราขายถ้วยเท่าไหร่ครับ
สิบบาทค่ะ
โอ้โห
สิบบาทก็ประมาณถ้าเม็ดใหญ่ก็ห้าค่ะ
อ่า
สิบบาทมีไหมพี่ตุ๊กว่า ช่วงนี้มีไหมราคาสิบบาท
ไม่ไม่น่าจะมีนะฮะ
ไม่น่าจะมีนะหากินยากนะหนูว่า
หากินยาก ไม่มีจะขายแล้วครับสิบบาท
ใช่ค่ะ อย่างน้อยทุกวันนี้ก็ยี่สิบบาทแล้วอะ
ใช่สิบห้าฮะ
สิบห้ายี่สิบแล้วแต่ของหนูจะเป็นถ้วยเจ็ดออนนะ
ครับอ๋อเจ็ดออนนะ
เจ็ดออนนะคะ
ใหญ่อยู่นะเจ็ดออนนะ
เจ็ดออนก็คือใหญ่ถ้าเขาขายสิบบาทถ้าเป็นข้างนอกก็สามออน
ครับ
แต่ของเราต้องเจ็ด ตรงนี้สโลแกนก็คือ ถูกและดีแล้วก็อร่อย
อ่า
ถ้าถูกและไม่อร่อยก็ไม่ได้ค่ะ
นะฮะ
ถูกแล้วดีแล้วอร่อยด้วยจ้ะ
ถูกจะดีต้องอร่อยด้วยอ่าไม่ใช่ถูกเดียวนะ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่ถูกอย่างเดียวแล้วไม่อร่อยนะคะมันไม่มีใครซื้อ
ครับผม
เนี่ยผงวุ้นมันจะละลายแล้วนะพี่ตุ๊กมันจะแตกต่างกับตอนแรกเลยเดี๋ยวหนูจะเบาแก๊สก่อน
อันนี้คือละลายหมดแล้ว
คือละลายหมดแล้วจ้ะ เนี่ยเราจะเราจะดูดูแค่ตรงเนี้ยมันจะแตกต่างกับตอนแรกเลยอะ
เริ่มใสเริ่มใสแล้ว อ๋อคือเอาไอ้นี่ขึ้นมาก็รู้เลย
นะ ใช่ค่ะ คือเรานี่ขึ้นมามันจะไม่เกาะตรงทัพพีเราเยอะ
ไม่ ไม่เกาะ
มันจะไม่เหมือนตอนแรกอะ
ใสเลยนะ
ใช่อะ
อืมครับ
มันมันจะดูตรงนี้ อีกทีหนึ่ง ทีนี้ก็ใส่น้ำตาลเลยนะคะ
อ่า
พอผงวุ้นละลายแล้วใส่น้ำตาลไปเลยต้องใส่น้ำตาลสองกิโล
ละลายหมดแล้ว อ่า
โอ้ ดูเม็ดลำไยดิมั้ง
ตาลทรายขาว
ดูเม็ดลำไยเยอะมากพอเราใส่น้ำตาลลงไปปุ๊บ ใส่ไปเลยสองกิโล สองกิโลเท่านั้นนะคะแต่ถ้าใครชอบกินหวานกว่านี้ก็แล้วแต่คนทำใช่ค่ะ
ใส่เข้าไปได้อีก
คือคนไหนกินไม่หวานไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะเพราะว่าลำไยมันหอมอยู่แล้ว
แต่ทางร้านเรียบร้อยหมดแล้วก็คือชิมหมดแล้ว
ใช่ค่ะก็คือเนี่ย
หวานพอดี
สูตรนี้ก็คือหวานพอดีค่ะ
ครับ
เนี่ยใส่น้ำตาลเสร็จปุ๊บก็เร่งแก๊สอีกหน่อยนึงแล้วก็คนให้น้ำตาลละลาย อืมหอมอ่ะ
วุ้นมะพร้าวนี่ก็
สูตรเดียวกันค่ะสูตรทุกอย่างอ่ะวุ้นทุกอย่างอ่ะสูตรเดียวหมดเลย
เดียวกัน ครับ
น้ำมันจะใสไหมพี่ตุ๊ก
ใส่แล้วนั่นน่ะ
มันจะใสมันไม่เหมือนตอนแรกตอนแรกน้ำมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ถ้าผงวุ้นมันละลายน้ำมันจะใส
เออใช่ ใส่จริงๆครับตอนนี้ครับ
จะใสมันจะเงาเลยเนี่ย
ครับ
นี่ก็จะไม่เกาะ มันจะแตกต่างกับเหมือนตอนแรกเลยเนี่ยจะดูแค่ตรงนี้เองค่ะ
ก็ดูนี่ครับ ที่ตักนี่ก็ไม่เงาแวบเลย
ใช่ค่ะ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ
เสร็จแล้วปิดไฟเลย
ก็คือปิดไฟแล้วก็รอกรอกอย่างเดียวเลยจ้ะ
อันนี้ต้องให้เย็นก่อนไหมฮะหรือว่ากรอกได้เลย
ปิดไฟ อ่าอันนี้กรอกได้เลยนะคะ
เอากรอกได้เลย
วุ้นจะกรอกได้เลยเพราะว่าอะไรถ้าถ้ามันเซ็ตตัววุ้นมันก็จะแข็งตัวเราก็จะกรอกใส่ถ้วยไม่ได้
อ่าครับ
เพราะว่าถ้วยมันเป็นถ้วยร้อนเดี๋ยวหนูให้ดู
อ่า
นี่ก็คือถ้วยเจ็ดออนเฉพาะวุ้นอย่างเดียว
ครับ
ถ้วยนี้ก็คือทำวุ้นอย่างเดียวเพราะมันเป็นถ้วยร้อน เราต้องกรอกเลยถ้ามันเซ็ตตัวแล้วเรามากรอกทีหลังไม่ได้นะ
ไม่ได้
ไม่ได้เลยเพราะว่าต้องถ้าเซ็ตตัวแล้วเราต้องกินเลยนะ
มันจะเต็มหม้อเลยใช่ไหม
ใช่มันเต็มหม้อแล้วค่ะมันกรอกไม่ได้แล้ว
ครับผมออนนะ
ถ้วยเจ็ดออนค่ะถ้วยวุ้นเจ็ดออนมันจะมีเจ็ดออนสิบออนสิบห้าออน
อ่าเพื่อจะออน อืม
แต่ถ้าใหญ่กว่านี้ก็คือไม่ได้ทำวุ้นหรอกนะจะไปทำอย่างอื่น
ครับผม
ตักเม็ดลำไย
อันนี้ใส่กี่ลูกครับ
ห้าจ้ะ
ใส่ห้าลูก
ประมาณนี้อันนี้คือสิบบาท
ห้าลูกสิบบาท
ใช่แต่ถ้าลูกใหญ่ก็สี่ก็ได้มันเราเพราะว่าแต่ละถุงมันมาไม่เหมือนกันพี่ตุ๊ก
ครับ
บางถุงมันจะมาเม็ดเป้งๆอะไรอย่างเงี้ย
นี่เลย
อืม ร้อนนะพี่ตุ๊ก
อันนี้มันใช้เวลานานไหมกว่ามันจะเย็นเนี่ยครับ
ถ้าเราตั้งไว้แบบถ้าเรารีบต้องไปน็อกน้ำแข็งก่อนนะถ้าเหมือนว่าลูกค้า
อ๋อถ้ารีบขายนะ
แม่ค้าถ้าไหนรีบขายก็ต้องน็อกน้ำแข็งแต่ถ้าเราไม่น็อกน้ำแข็งก็ประมาณครึ่งชั่วโมง
ครับก็ได้แล้ว
เพราะว่าต้องรอให้มันเย็นก่อน
ครับผม
ต้องให้มันเย็น พอเย็นปุ๊บมันก็จะเซ็ตตัวเลยจ้ะ
ครับ
ง่ายๆ ลงทุนสักห้าร้อยก็โอเคแล้ว
อันนี้
ไป
ต้นทุนกี่บาทครับประมาณ
ต้นทุนมันก่อนพี่พี่ยาคำนวณน่ะก็คือสูตรนี้เลย รวมแก๊สรวมอะไรสี่ร้อยห้าสิบห้า
อ่า สี่ร้อยห้าสิบห้าบาท
ก็คือได้ร้อยถ้วย
ได้ร้อยถ้วย
จ้ะ
สิบ
กำไรห้าร้อยตีว่าห้าร้อยนิดๆจ้ะ
อ่า ครับ
ดีกว่าไปทำอย่างอื่นไหมพี่ตุ๊กว่า
กำไรดีอยู่นะ
ใช่ค่ะ แต่มันไปยากมันมันไปยากตรงไหนตรงดูผงวุ้นอะเราต้องดูผงวุ้นให้เป็น
อ่า
ถ้าผงวุ้นไม่ละลายก็มันจะเป็นน้ำอย่างเงี้ยตลอดเลยนะถ้าผงวุ้นไม่ละลายหรือว่าผงวุ้นมันแบบว่าไปเกาะอยู่ตรงตูดหม้อหมดเลยเราคนไม่ละลายอย่างเงี้ย คือตั้งไว้ทั้งวันทั้งคืนก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดเลย
ครับ
แต่ถ้าผงวุ้นละลายก็แป๊บเดียวจ้ะ
แป๊บเดียวเลย
อันนี้ก็จะมีขายทุกวันนะพี่ตุ๊ก ที่ร้านพี่ยานะ
จะขายสองอย่างใช่ไหม
ใช่วุ้นมะพร้าวกับวุ้นลำไย
ครับ
ดีไหมพี่ตุ๊ก
ดีมากเลยนะ
ถูกและดีไหม
ได้ดีเลย
สิบบาท
ครับอันนี้ผมชิมแล้วอร่อย
สิบบาท
วันนั้นชิมแล้ววันนั้นชิมแล้ว
หรือว่าทั่วไปมันไม่ค่อยมีนะเอาจริง
ครับ ถ้าใครอยากชิมก็ต้องมาลองกันนะ
ๆใช่ค่ะทำทำ
มีมีวันอังคารถึงวันอาทิตย์เลย
ใช่ครับผม ทำกินก็อร่อยทำขายก็ดีนะจ๊ะ
นะ
แต่ว่าใครแบบทำแล้วไปทำบุญต่อก็ได้
ครับ
เหมือนว่าเราจะไปทำบุญเราไม่รู้จะทำอะไร
เนี่ยไปทำไปทำโรงทานนะ
ใช่ค่ะไปทำโรงทานได้สบายเลย
ได้สบายเลยนะสูตรนี้นะ ขอให้มีลำไยนะ
มีลำไยมีคือลำไยก็ได้ขนุนก็ได้ทุกอย่างอ่ะ
ลำไยสดก็ได้นะ
ใช่ได้หมดเลยค่ะ
ได้หมดเลยนะ
แก้วมังกรแก้วมังกรได้หมดแหละ
อ่า แก้วมังกรก็ทำได้นะ
ใช่ วุ้นผลไม้ก็ดี
สามารถเก็บได้กี่วันนะ
ความเย็นให้ถึงนะคะลูกค้ามันจะอยู่ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะ
หนึ่งอาทิตย์เลย
หนึ่งอาทิตย์เลยเพราะว่าหนึ่งที่มันเสียยากเพราะอะไรรู้ไหมมันเป็นวุ้นใส
อ่าครับ
วุ้นใสมันไม่เหมือนวุ้นกะทิวุ้นใสมันจะเก็บได้นานกว่าวุ้นกะทิถ้าวุ้นกะทิมันอยู่ได้เต็มที่ก็คือสามวัน สามวันนี้ไปหมดเลยวุ้นกะทิแต่ถ้าวุ้นใสอยู่ได้นาน
ครับ
แต่ตอนหนูอยู่ดินแดงหนูได้ยินลูกค้าบอกว่าเขาเก็บไว้ครึ่งเดือน เขามากินยังเหมือนเดิม
ถ้าถ้าอยู่ความเย็นไม่ต้องแช่ช่องฟิต
คือ ไม่ต้องฟิตค่ะความเย็นให้ถึง มันจะอยู่ได้นานหน่อยมันจะอยู่ได้นานกว่าวุ้นกะทิ
ครับ
ถ้าวุ้นกะทินี่สามวันเรียบร้อยเลย
ร้อยเลยนะฮะ มันเสียเพราะกะกะทิเนาะ
เสียเพราะกะทิค่ะกะทิมันทำให้วุ้นเสียง่าย
ครับ
แต่ถ้าวุ้นใสมันจะเก็บง่ายกว่า บางคนเขาเขาทำเสร็จเขาไม่แช่เย็นนะพี่ตุ๊ก
ครับ
เพราะว่ามันมันอยู่ได้วันหนึ่ง ถ้าเราไม่เข้าตู้มันจะอยู่ได้วันหนึ่ง
ครับ
มันจะไม่เสียเลย แต่ถ้าเราแช่เย็นเวลาลูกค้ากินมันจะชื่นใจกว่า
ครับนี่นะ ไม่ยากครับไม่ง่ายทำไม่ง่าย อันนี้เป็น
นี่ลำไย
ลำไย
อืม ลำไยอร่อยกว่า
สุดยอดเลย ลำไยอร่อยกว่าอีก
เฮ้ยอร่อยจริงลำไย
<laughs> อ่านี่ โอ้ยสุดยอดเลย
แก่จัดแก่จัด
ครับ อ่านี่
หวานหอม
อ่าดู อืม ได้เลย เหมือนพี่ญาบอก หวาน หวานไม่มาก อร่อย นี่มันกรอบดีนะครับ ลำไยถือว่ากรอบ
ลำไยถ้ามันโดนความเย็นมันจะกรอบ
อืม กรอบ หอม วุ้นดีเลย วุ้นดีเลยใช้ได้เลย อืม อร่อย